สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ L.rich เป็นครีมกันแดดเนื้อบางเบาแล้วก็หอมมากบอกได้เลยค่ะว่าคุณจะได้มากกว่าครีมกันแดดนั่นคือหน้าคุณจะขาวกระจ่างใสไป1 step 2รูขุมขนแม่งจะเล็กลงใครเป็นสิวแต้มตื่นเช้ามาสิวฟอนี่คือนะคะสโลแกนของ L.rich จริงๆเพราะฉะนั้นใครที่มองหาครีมกันแดดพี่แนะนำให้ใช้ตัวนี้แล้วคุณสามารถทาซ้ำระหว่างวันได้แต่ขออย่างเดียวเอาน้ำออกนะคะตอนนี้มีเหงื่อ นะคะเอาน้ำออกก่อน วิธีการทานะคะก็ไม่ได้ยากเย็นเข็ญใจอะไรเลยแค่บีบออกมานะคะประมาณนี้ก็เกลี่ย มันก็จะซึมเข้าผิวเราเลยเห็นไหม เหมือนเสกเข้าไปในผิวเลยนะคะ บำรุงหน้าไปในตัว เพราะฉะนั้นใครที่นะคะกำลังมองหาครีมกันแดดว่าใช้ตัวไหนดีหน้าที่หน้ามันจะไม่วอกเวลาเหงื่อออกมันจะไม่เป็นคราบบอกได้เลยค่ะตัวเนี้ยยิ่งเจอน้ำเจอเหงื่อนะคะมันจะหน้าวาวแต่เวลาที่คุณจะทาซ้ำ มีน้ำมันไม่เข้า <laughs> โอเคนะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจครีมกันแดดนะคะก็ลองทักมาดูลองเอาไปใช้ดูตอนนี้เรามีตัวนะคะให้คุณแบบเทสด้วยนี่คือ5กรัมราคาแค่149 บาทคุณสนใจคุณก็ทักมานะคะส่วนตัวนี้เป็นตัวที่คุณสามารถพกพาไปไหนก็ได้เติมตรงไหนก็ได้นะคะราคา290 บาทวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะติดตามกันไว้นะคะโปรดีๆมีตลอดเวลาโอเคเนาะฝากไว้ด้วยกับครีมกันแดด L.rich น้องใหม่ที่มาแรงมากๆโอเคเนาะไปแล้วค่ะ